เมื่อคลิปที่แล้วเราเจอคำถามที่ว่า Wie heißt das auf Deutsch? Wie heißt das auf Deutsch? ในภาษาเยอรมันเรียกว่าอะไร ในภาษาเยอรมันเรียกว่าอะไร เราก็จะตอบ Der Apfel Der Apfel เรียกว่า แอปเปิล นะคะ ต่อมาเราจะมาดูอีกคำถามหนึ่งว่า มันคืออะไร มันคืออะไร ต้องการอยากจะรู้ว่ามันคืออะไร คำถามก็จะใช้ว่า Was ist das? Was ist das? นี่คืออะไร นั่นคืออะไร อยากจะรู้ว่าคืออะไรนั่นเอง Was มีความหมายว่าอะไร Ist เป็นอยู่คือ Das หมายถึงอันเนี้ย อันนั้นนะคะ Was ist das? นี่คืออะไร เวลาตอบ Das ist Das ist นี่คือ มันคือ อะไรก็เติมเข้าไป ปกติแล้วเราจะใช้คำนำหน้านามแบบไม่เจาะจงในการตอบ อย่างเช่น Was ist das? นี่คืออะไร Das ist eine Tomate. Das ist eine Tomate. นี่ก็คือ มะเขือเทศหนึ่งลูก โอเคค่ะ อันนี้ก็คือการที่เราจะมาตอบว่า Was ist das? Das ist อะไรก็ว่าไปนะคะ จำได้ไหมว่าเพศไหนใช้คำนำหน้านามแบบไม่เจาะจงเนี่ยแบบไหน เพิ่งขึ้นให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกเรามีการเรียนเรื่องการแบ่งสีของคำศัพท์ไปแล้วของคำนาม ว่าสีไหนใช้ อะไรนะคะ ใช้แทนเพศไหน เพราะฉะนั้นผึ้งก็จะเริ่มขึ้นคำศัพท์ด้วยการใช้สีให้คุณเห็นว่ามันคือเพศไหน ให้ทุกคนจดลงสมุดและแบ่งเพศให้ถูกต้องนะคะ พร้อมกับท่อง เวลาที่ท่องถ้าเป็นสีน้ำเงิน คุณก็ท่องคำว่า der เข้าไปด้วยนะคะ เวลาเจอสีเขียว คุณก็ท่อง das เข้าไปด้วย เวลาเจอสีแดง คุณก็ท่อง die เข้าไปด้วยนะคะ มา เรามาดูกันว่าแต่ละเพศจำได้ไหมว่าคำนำหน้านามแบบไม่เจาะจงนั้นใช้อะไรบ้าง เหตุผลที่คุณคุณจะต้องท่อง der die das ตอนท่องคำศัพท์ เพราะว่ามันจะมีการผันแบบนี้เกิดขึ้น ถ้าคุณรู้ว่าคำศัพท์นั้นเป็นเพศไหน คุณก็จะพูดถูกต้องนั่นเองนะคะ โอเค der ใช้ ein der ใช้ ein das ใช้ ein das ใช้ ein die ใช้ eine die ใช้ eine มา เราเจอสามเพศแล้วนะคะ เวลาถามว่า Was ist das? นี่คืออะไร ถ้าเป็นเอกพจน์ ตอนนี้เราอยู่ในหมวดของเอกพจน์นะคะ เราก็จะตอบว่า Das ist eine Tomate. Das ist eine Tomate. นี่คือมะเขือเทศลูกหนึ่งนะคะ ไม่เจาะจงนะ มา เดี๋ยวผึ้งจะพามาดูคำศัพท์เบื้องต้น ทุกคนสามารถจดได้นะคะ เป็นประโยชน์กับตัวคุณเอง โจทย์จะถามก่อนว่า Was ist das? Was ist das? Das ist ein Ei. Das ist ein Ei. นี่คือไข่ฟองหนึ่ง Das ist eine Kartoffel. Das ist eine Kartoffel. นี่คือมันฝรั่งลูกหนึ่ง Das ist eine Banane. Das ist eine Banane. นี่คือกล้วยลูกหนึ่ง Das ist eine Orange. Das ist eine Orange. นี่คือส้มลูกหนึ่ง Das ist ein Kuchen. Das ist ein Kuchen. นี่คือเค้กก้อนหนึ่ง Das ist ein Brötchen. Das ist ein Brötchen. นี่คือขนมปังก้อนเล็กก้อนหนึ่ง Das ist eine Birne. Das ist eine Birne. นี่คือลูกแพรลูกหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้คือการที่เราบอกว่ามันคืออะไร เป็นหนึ่งชิ้นนะคะ เป็นเอกพจน์นะ ถ้าใช้ das ist เราจะมาจบด้วยบทสนทนาบทนี้นะคะ ทบทวนอีกหนึ่งครั้งเนาะ ของเก่าและของใหม่รวมกันเลยนะคะ ในบทสนทนาอันนี้ Wie heißt das auf Deutsch? Wie heißt das auf Deutsch? ในภาษาเยอรมันเรียกว่าอะไร Apfel Apfel Apple Wie bitte? Wie bitte? อะไรนะ ขออีกรอบ Apfel Apfel Apple Das ist ein Apfel. Das ist ein Apfel. นี่คือแอปเปิลลูกหนึ่ง Und das? Und das? และนี่คืออะไร Was ist das? Was ist das? มันคืออะไร Das ist eine Tomate. Das ist eine Tomate. เห็นไหมคะ อันนี้ก็คือบทสนทนาพื้นฐานที่คุณอาจจะเจอ และเป็นการเริ่มสนทนา ถ้าเป็นไปได้อยากให้คุณลองเขียนบทสนทนานี้นะคะ ตรงที่ขีดเส้นใต้เนี่ยสามารถเปลี่ยนคำศัพท์ได้เสมอเลย ลองสลับกันพูดกับ partner ของคุณเอง